ปลูกไว้ก็ยังตายเลยยังปลูก
จะอยู่ห้องคนเดียว เอาพร้อมกันแล้วฮะ จะมาพร้อมกัน
สบายดีพี่น้อง ไม่ใช่ อุ้ย ปลาแข่ยังบ่ทันตายเลยนี่
ยัง เอาเพียกยังดิ้นอยู่นะ
ว้าว อันนี้บ่ทันตายนี่
สบายดีพี่น้อง เขาก็มาตึกแหกับพ่อน้องเหมย
เขาไปปล่อยก็ได้เป็นบ่เนี่ย
ปลาแข่มันเป็นปลาปล่อยหนองได้
ตายนะปล่อยสิน้องน่ะใหญ่จะได้
ใหญ่อยู่แล้วมันน้ำขุ่นที่ปลาแข่มันอยู่น้ำสะอาด
สบายดี สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า พ่อน้องเหมยกับลุงไข่ ไปลงเทลงมาแม่ตัวนี้เอาไว้เฮ็ดหยัง ไปตึกแห อันนี้ปลาในแม่น้ำโขงนะพี่น้อง
มาแล้วจี
หยัง มาเบิ่งดู ปลาแข่
อุ้ย
ภาษาไทยเขาเอิ้นปลาหยังพี่น้อง ยังบ่ทันตายเลย
ปลาจระเข้
ปลาจระเข้ เอาแกะเสือกออกดู
สบายดีเด้อพี่น้อง
สาเหตุที่เขาผูกเสือกเพราะว่าเขาได้มาแล้วเขาผูกเสือกแล้ว
อุ้ย ได้หลายปานนี้
ผูกไว้
ล่ามจะท้ายเหือ
บ่ให้มันตาย
คือหมานแท้ สมใจอยากไปลีเนาะ
กูจำเหือจะข้างกั้นหนาว
อันนี้ปลานิล มันออกแต่หนองกกขอเฮาพี่น้องไปหอดของกึ่ง
มันเป็นเอาไปตะเฮือนบ่ บ่ใหญ่ไข่
เนาะ
โอ้ ถือแท้ที่ขอคักแน่เนี่ย
แม่นบ่ ได้ตัวเดียวแน่บ่
ขอเป็นคนว่า
ลุงไข่นะได้ตัวเดียวพี่น้องเลยหันนะพอน้องไม้ตึก
บ้า กินเพลกับปลาลุงไข่และตึก
อ๋อ
นะสิ
เอาปลาน้อยบ่ได้ติ
ก็ได้กินเพลเบิด
อ๋อ
ปลา 10 กว่าตัว
ปลาน้อยได้บ่หลายก็เลยกินเบิดแล้ว
เบ้าคือหมานแท้
ไปแต่เช้าพุ่นเนี่ย
ปาดวันคำเป็นได้กูโตเฮงได้วันห้าหกตัว
โอ้ย
อันนี้นะ
เบี้ยนะ
มันหลุดบ่
มันคือเป็นแล้วน้ำจังแปลงในหาบ่เห็น
สิแกะให้ เอากระไพมาจูดดูนะ
กินเขาแล้วไปว่านถือบาดเดียวสองตัว ปลาเบี้ยกับปลาแขนตัวใหญ่
นี่ ป้าสรุปว่าได้สี่ห้าตัว
โอ้ ข้างในเบิดเดี๋ยวหก
ว้าว
มันหนาว
ไปสอง ได้
ดวงดีนะ ไปแต่ก่อนแต่เก่าเนาะ ปกติสิได้มาครึ่งหนึ่ง
แกะบ่ได้นี่ฮะ
นี่เขาต้องแกะ
ให้น้องวันแกะ
อันนี้ปลาเพี้ยพี่น้อง โอ้ย แกะบ่ได้ซ้ำนี่ ปลาเพี้ยเขาขายกิโลละขาย 100 กว่าบาท
200 ได้ยัง
200
แต่ว่าปีนี้
อันนี้ตัวน้อยมันได้นี่ คันตัวมันใหญ่ตัวละ 3-4 โล ตัวละ 5 โลก็มี
แม่น เมื่อวานนี่ก็ถืกแหน้อยเขาก็ได้ 3 โล ถืก
มันยังอยู่ในระบำสิบกัดก่อน
มวยปลาตัวผู้บ่ตัวยาวๆนี่
ปลาตัวผู้นี่
ปลาเพี้ย บางคนเขาเอิ้นปลาอีกำ ปลาอีตุ
ปลากา
ปลาจระเข้
อีต้นเป็นโลเลยเนี่ย โลกว่าจังโล
มันยาว มันยืนเนาะ
ยืนปลานี่นะ
อันนี้ก็ยัง โอ้
ถ้าแม่นใส่กระสอบมานะ มันบ่ได้ตายได้ ปลาเพียนนี่งามงาม ใส่กระสอบนะ
ข้อยเห็นเขาเอามาอันนี้ในสวรรค์นะ สองคนหาม เขาเอาไม้หามผูกใส่เสือกแล้วก็หาม ตัวใหญ่ประมาณ 30-40 โลเนี่ย ปลานี่ใหญ่เด้พี่น้อง มันเป็นปลาน้ำจืดเนาะ
ลืมยังบ่ลืม นี่ ลืมเล็กหมาด
เขาเอิ้นปลาแข่ บ้านเฮาเอิ้นปลาแข่
เล็กหมาดมานครับ
มันคล้ายๆเหมือนจระเข้ นี่ นี่ แต่ว่าเนื้อมันเหลืองเด้ อันนี้ยังบ่ทันได้ตายเด้ ยังดิ้นดึกๆอยู่ ขออนุญาตท่านผู้ชม อันนี้คือโตธรรมดา โตเขาได้มาน่ะ ป๊าด เขาหาม โตซ้ำนี่แหละ
คันเว้าตามความจริง เฮาไปพ้อปลาในน้ำใหญ่ ปลาใหญ่ในแม่น้ำนี่เฮาบ่เอาหรอก เฮาย้านเนาะ
นี่
อันนี้
อันนี้คือตัวน้อยเนี่ย บ่ฮอดโลดอก ประมาณเกือบโล แต่ว่าตัวนี้น่า ตัวนี้น่าสิได้อีโล
หมานบักคัก มื้อแลงมีเมนูอะไรนี่
เมนูปลาอีกแล้ว
เฮาสิลงไปงมอยู่ชัวร์สัปดาห์ไปเนาะ
ว่าสิลงไปงมปลาอีก
มื้อนี้สิไปนำ อาจับตัวนั้นลูก
วานนี่ลงงมได้
ปลานี่ต้องต้มยำพี่น้องเนาะ หรือว่าแกงก็แซ่บ ต้มยำ แต่ปลาส่วนใหญ่เขาจะลาบ ลาบเหนียว ลาบแหลว หรือว่าเป็นลาบซอย แต่ว่าต้มยำก็โอเคอยู่
ฉันก็จำ
ปลานี่แซ่บด้วยพี่น้อง เป็นปลา ปลาแม่น้ำโขง
เมนูจ้ำ
แต่เนื้อมัน ปิ้ง มัน ปิ้งก็แซ่บ ปิ้งนี่แห้งแซ่บ มัน
ปิ้งเนาะ ตัวนี้
ตอนน่ะซื้อมาตัวละ 2-3 โล ตัวใหญ่สุดนี่ก็ 4-5 โลก็มีอันนี้นะ
เขาเจ้าขายโลละ 150 พู้นเด้เนาะ
แต่ว่าอันนี้บ่ทันตายพี่น้อง นี่ยังดึกๆดึกๆ เพราะว่าเวลาเขาตึกแหได้แล้วเขาเอาเสือกผูกไว้ แล้วผูกใส่เฮือไว้ให้มันลอยน้ำน่ะ มันสินานตายเอาขึ้นมา
ถิ่มใส่น้ำ
อันนี้คือปลาน้ำจืดเนาะ ไปตึกแหก็ได้สองพูดนี่ละว่าเนี่ย
แม่นไปสองคน
สิแบ่งกันจะได้หรือว่ามากินบ่ กินร่วมกันบ่
บ่ สิแบ่งอยู่ จากเมื่อไหร่แม่เฒ่าแน่
บ่
แม่เฒ่า
กะแบ่งผู้ละโต และที่เหลือก็กินนำกัน
เออ ได้
แม่นบ่ซิมอนเนาะ อุ้ย เฮานี่สลาดตัวนี้ เฮาบ่ได้ไปหา แต่เฮาได้กินแหม
เฮาสิไปเก็บผักเด้อค่ะ เฮาอยากมีหนสวน
นี่เด้ ไปเฮ็ดไข่ แบ่งตัวน้อยมันนี่ผู้ละโตนี่ผู้นี้ส่ำกันเนาะ
ได้ ได้ ได้
ตัวน้อยนี่ให้เจ้าซะ นี่ข้อยให้เจ้า ตัวที่ใหญ่นี่ข้อยเอา
แล้วก็แถมให้เรานำหน่อยนี่ โอเค
โอ้ย ตัวนี้เป็นอันผู้ปั่น บ่ อันนี้แบ่งผู้ละโตเนี่ย แล้วไอ้ตัวนี้นะก็ไว้กินนำกันมื้อแลง
เออ ได้
เออ ส่วนตัวนี้เป็นอันของอันผู้ปั่น
อันผู้ปั่นก็จะได้อีก
เอาก็ค่าปั่นเฮ้ย
เอาละ แสดงว่าตัวนี้เป็นของผู้ชม
เจ้าออกมาเลย
เนาะ ที่มาบ่ใจ
ทำเอาบ่
เออ
เอาบ่นี่
ค่าเฮาปั่นเฮาก็เอาตัวหนึ่งนี่
ค่าเฮาซ้อมนำเด้อนี่
เอาไปต้มยำพี่น้อง แซ่บ เพราะมันเป็นเนื้อเหลืองเด้
เด้อกระถาง
ซั่นเขาสิเอิ้นปลาแข่เป็นเนื้อเหลืองเนี่ย
เดี๋ยวไปหดสวนผักกันเลย
เป็นปลาตระกูลใหญ่ ปลาน้ำจืดนี่ก็ใหญ่หลาย อันนั้นอยู่เด้พี่น้อง
อยากไปลงงมปลานำเขา
ว่าสิพาเด็กๆลงไปงมปลาอยู่ ค่ำแล้ว ป้าไปหาหดสวนป้า มาแบ่งเอาโลด
เออ แต่ตัวหนึ่งก็
เอาตัวหนึ่งว่ะ นี่นี่นี่ แล้วที่เหลือก็ตัวนี้ก็เอาไปเฮ็ดกินนะ บนหนึ่งข้าวแล้ว
กำลังข้าว
เดี๋ยวให้เขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กำลังมาเฮ็ดอันคอกเป็ดคอกไก่นี่ แบ่งเอาโลดถุงนี่ปะ เข้าไปเกลือ เป็นหดผักก่อนพี่น้อง ค่ำแล้วไปหดผักแล้วสิลงไปงมปลา
หามันอยู่ข้าม
ให้เพิ่นแบ่งเอาเองเพิ่น
เกิดมาเมื่อส่งเอาเนี่ยเมื่อกินนี่มันเห็นไหมครับ
เอามาให้คุณยายปิ้ง
เอาปลามาให้เรา
ตั้งแต่ใส่โซลาร์เซลล์น้ำก็เพิ่มขึ้นเด้ น้ำก็หลายขึ้น นี่ แต่ว่าถ้าแดดแฮงมันก็ไหลแฮงพี่น้อง ถ้าแดดค่อยมันก็ไหลค่อยเนาะ แล้วแต่นี่ อันนี้ช่วงค่ำแล้ว แดดมันเริ่มอ่อนแล้ว นี่ อันนี้ว่างจากการหดสวนก็ปล่อยลงสระ ถ้าเขาเจ้าสิหดสวน เขาเจ้าหดผักก็ปล่อยเข้าไปเนาะ แต่ว่าทางนี้ยังพากันเฮ็ดคอกไก่อยู่ อันนี้จะเป็นบ้านพักของไก่เนาะ บ้านพักของน้องไก่ นี่แหละว่าสิย้ายมานี่ กะกว้างอยู่
ได้เฮือนใหม่เลยพี่น้อง บ่แออัดกันดอก กว้าง
กว้างอยู่
กว้างแน่นอน
ซ้ำสิอยู่ ตีลังกานอนโลด หมายถึงไก่ แต่ว่าสิแอ้มแต่เฉพาะข้างบนพี่น้องกับข้างๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็ลมแฮง อากาศหนาวก็ย้านไก่เป็นหวัดเป็นไอเนาะ แต่ว่าข้างฝั่งนี้นะก็สิเอาตะนางตะข่ายอ้อม ก็สิให้มันโล่งๆนะ แต่ทึบเกินไปก็ฮ้อนก็บ่ดีเนาะ หนาวก็บ่ดี นี่ก็พอดีพอดี สิแอ้มแต่ฝั่งนั้นบ่ให้ลมตีลมพัด เพราะลมมันแฮงเด้ อีกอย่างมันอยู่กลางท่งจังซี่นะ ลมมันแฮง อากาศหนาวอากาศเย็นเนาะ นี่ กว้างอยู่ แต่ก็สิปรับระดับดินให้มันเพียง แล้วก็เอาขี้แกบมาใส่เนาะ ก็สิให้มันโล่งๆ จังซี่แหละ ให้มีลมพัดผ่านแหน่ มันสิได้ระบายอากาศ แต่ว่าฝั่งนั้นก็ต้านลมไว้เนาะ
เฮ้ย เอาไม้นี่ยาวเลยบ่ได้บ่ ข้างหน้าเนาะ เออ ที่หน้านะ
เป็นบ้านพักไก่ แต่ว่าแล้วก็ข้างบนน่ะ สีหน้ามันก็สิปิดอยู่ หนึ่งบ่ให้แดดส่อง สองบ่ให้ลมเข้า แต่ว่าทางนี้ก็ระดับนี้ก็สิเอาตะข่ายมาใส่ล้อมๆ เนาะ สิแอ้มแต่ฝั่งนี้บ่ให้ลมเข้า นี่ กว้างกว่าอยู่ฝั่งนั้นหลายเท่า สองเท่าเนาะ บ่แคบดอก ถ้าใหญ่เกินไปก็บ่ดีพี่น้อง แคบไปก็บ่ดีเนาะ พอดีพอดี อันนี้บ้านพักน้องไก่นะจ๊ะ สิย้ายมาไว้นี่ เพราะว่าก็ตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าตรงนั้นก็สิไว้มันอยู่ชั่วคราว ไปขังใส่คอกหมูเขาเจ้า ก็สิย้าย เฮ็ดแล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้ อยู่ทางพี้มันโล่งสบาย อากาศก็ดี ใกล้สวนใกล้สระนะจ๊ะ เด็กๆ เลิกโรงเรียนแล้วเนาะ ก็มาซอยหดผักหดสวน 4 โมง ผักกำลังใหญ่พี่น้อง ต่อไปก็บ่ได้ซื้อแล้ว ปลูกกินเองนะจ๊ะ นี่ เขียวแล้ว
สบายดี
ซ้ำสิปลูก หดมันเปียกๆ นี่เด้อ ผักหว่านใหม่เด้ออันนั้น อันนี้ผักขมสี อันนั้นคะน้า ต้นหอม กระเทียม ผักบุ้ง ต้นหอม ผักกาดซอย คะน้า ผักกาด ผักขมสี ผักกาด ผักชีลาว ปลูกหลายอย่างอยู่พี่น้อง หลังจากที่ลงเมล็ดแล้ว มันก็บ่ได้ยากพี่น้องจ๋า มันยากขั้นตอนแรกนั่นแหละ เริ่มต้นเนาะ แต่พออันลงเมล็ดแล้ว แล้วก็มีแต่แค่หดน้ำ มื้อละเทื่อ ตอนเย็น แล้วก็ดูแลใส่ปุ๋ยคอกใส่หยังไปเนาะ หลักๆ ก็คือหดน้ำให้มันเปียกให้มันชุ่ม เพราะว่าช่วงนี้ก็ทั้งแดดทั้งลมเนาะ แต่ว่าใหญ่ไวอยู่ เดือนหนึ่งก็สามารถเก็บกินได้ หดให้มันเปียกๆ แน่ แต่ว่าเฮาอยากยามใดเฮาก็ย่างเข้ามาเก็บอยู่สวนเนาะ บ่ต้องเข้าตลาด แต่ว่าตลาดก็อยู่ในเมืองพุ้น อยากหยังก็ยาก อยากผักก็ยาก แต่ว่าซื้อผักตลาดมาผัดบางทีอะผักเขาเจ้าอันเก็บหลายมื้อ เขาเจ้าอันเอาน้ำรดตลอดเนาะ แล้วเขาเจ้าขายบ่ให้มันเหี่ยวบ่ให้มันแห้ง แต่พอซื้อมาบ่เกิน 2 มื้อ ใส่ตู้เย็นก็เปื่อยเด้บัดนี้ เน่าเปื่อย แต่ว่าเฮาปลูกกินเองจั่งซี้สบาย อยากยามใดก็มาเก็บเอาเนาะ สดๆ ปลูกกินเองปลอดภัยที่สุดพี่น้อง เขาเจ้าปลูกขายเขาเจ้าเร่งขายอย่างเดียว พอมันใหญ่เขาเจ้าก็ลกขาย เพราะฉะนั้นเรื่องสารเคมีนี่เขาเจ้าใส่เต็มที่เนาะ ทั้งใส่ปุ๋ยทั้งฉีดยา ทุกอย่าง ก็เข้าใจเขาเจ้าอยู่ บ่ให้แมลงมากัด เร่งฟ้าวขายเนาะ แต่เฮาปลูกกินเองจั่งซี้ก็สิบ่ค่อยใส่สารเคมีหรือว่าใส่น้อย หลักๆ ก็ใส่ปุ๋ยคอก เพราะบ้านเฮาก็เลี้ยงงัวอยู่แล้วเนาะ เลี้ยงงัว เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู กำลังใหญ่ ต่อไปกินหมูกระทะก็บ่ได้ซื้อ ผักบุ้งเรามี ต้นหอมผักชีมีเนาะ หมากถั่วหมากแตงกำลังอันนั้น อันกระสอบนี่คือกระสอบขี้หมูเด้พี่น้อง กระสอบขี้หมูเตรียมเอามาใส่ผัก แต่ว่าขี้หมูใส่หลายบ่ได้เด้ มันเค็ม มันทำให้ผักตาย มันต้องใส่ตอนที่มันใหญ่พุ้นน่ะ ตอนที่มันอันแข็งแรงแล้วเนาะ ถ้าต้นอ่อนมันนี่ใส่นี่เปื่อยนี่ แต่ว่าพวกขี้งัวปุ๋ยคอกนี่บ่เป็นหยัง มันสิบ่ค่อยเค็ม กระสอบขี้หมู ลุงเลินเพิ่นซื้อมากระสอบละ 30 บาท แต่ว่าหมูยายรวยมันมีแค่สามโต มันบ่หลาย มันก็เลยบ่อันนั้นเนาะ มันบ่เพียงพอ ปลูกกินเองก็เน้นจั่งซี้แหละ บ่เน้นสารเคมีเด้ อันนี้หมากแตงกวา หมากแตงกวาเนี่ย อันฝั่งนั้นหมากถั่ว ข้าวโพด ข้างนอกก็แตงโม มันก็ปลูก หดมื้อละเทื่อ นี่ข้าวโพดก็กำลังเขียว ข้าวโพด ต้นหอมมาใหญ่ไว ต้นหอมเนี่ยเขาเจ้าเก็บกินแล้ว เก็บเอาใบมันเนาะ วัน คือบ่เอาโซล่า เอาอันนั้นน่ะมาใส่ต่อท่อนั้น ต่อใส่อ่างเจ้านั้นนั่น เด้ท่อมันน่ะ นี่ อันนี้ถั่วดินเด้ กำลังเขียว ถั่วดิน หมากพริก หมากเขือ ปลูกเบิดซุอย่างเนาะ นี่ผักกาด ผักชี หมากถั่ว หมากแตง กำลังเขียว อันนี้ก็ปลูก หมากอื้อก็ปลูกเนาะ ฟักทอง พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี เริ่มเขียวแล้ว ต้นหอมเขาเจ้าเก็บกินแล้วเด้ มันยาวแล้ว อันนี้ผักชี ผักชีลาว